แล้วก็หายนะ เจ็บตรงไหนไหนคุณหมอฉีดตรงไหนนะคุณหมอฉีดตรงไหน ตรงไหนลูกตรงไหน ตัวร้อนตัวร้อนมากยังไข้อยู่ที่38เราเลยจะพากันไปฉีดยานะฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาเด็กๆไปหาคุณหมอนะคะ ไปหาอะไรนะด็อกเตอร์ใช่ไหมดูน้องอนาสิทุกคน ไม่สบายก็คืออ้อนพ่อสุดๆไปเลย วันนี้ก็คือไม่สบายแพ็คคู่กันไปเลยทีเดียวนะ เมื่อคืนนี้พ่อบ้านตื่นมาประมาณเที่ยงคืนน้องก็เช็ดตัวให้น้องอดีบอย 3-4 ชั่วโมงไปเลยเบลก็กินยาแล้วก็นอนหลับไปกับน้องอนา ถ้าเวลาป่วยก็จะเป็นอย่างนี้เลยทุกคนเบลไม่ได้ลงคลิปมา2 วันแล้วเดี๋ยวเด็กๆดีขึ้นเดี๋ยวเบลลงคลิปให้ดูนะคะเดี๋ยววันนี้พาเด็กๆไปหาคุณหมอก่อน น้องอดินหายได้ยังลูก
امروز یکشنبه.
อดินหายยังคะ
آدی اوکی یلا خوب شدی؟
น้องอดินก็ดีขึ้นนิดหน่อยนะทุกคนเหลือน้องอนาก็ยังมีตัวร้อนตัวร้อนมากยังไข้อยู่ที่38เราเลยจะพากันไปฉีดยานะแต่วันนี้ไม่ได้อำพูดไปสนานา
<laughs>
กลัวไหม กลัว <laughs> กลัวไม่กลัวหรอลูกน้องอดินไม่กลัวใช่ไหม ไม่หลับตานะทำยังไงทำยังไง หลับตา นะ
ดอนดี
<laughs>
เนี่ย
เบี้ยเบี้ย
Go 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 go
พี่อดิน
go go go.
บ๊ายบาย บ๊ายบายเลย ใครจะโดนฉีดยา ใครจะโดนฉีดยาวันนี้
อันนี้หนูเอาฉีดยา
<laughs> ฉีดยาเลย ร้องไห้ไหม ไม่ร้องไห้ใช่ไหม กลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวนะอย่าร้องไห้นะ
حالا این چیزا درست کنی.
เจ็บไหมเจ็บไหมอัมพู ฉีดยาฉีดยาไหนโดนตรงไหนโดนตรงไหน โอ้โอ้เจ็บมากเจ็บมาก
خوب خوب خوب.
ไม่โดนโอ้ขอนูดอก
دکتر
ขอนู
خانم دکتر،
มีแกขอนูดอก
خانم دکتر عصبانی
ขอนูดอก
اذیتش کرد خانم دکتر.
พี่ดินฉีดยายังหนูดิน
اوکی. خانم دکتر تو رو اذیت کرد. خانم دکتر
เจ็บตรงไหนไหนคุณหมอฉีดตรงไหนนะคุณหมอฉีดตรงไหน ตรงไหนลูกตัวไหน ตัวนี้ฉีดตุดเลยใช่ไหม หนูจะได้หายลูกมันหนูมาแล้ว หนูจะได้หายนะ
خانم دکتر تو رو اذیت کرد.
โอเค น้องลูกมันลูก
بفرمایید.
มาแล้ว
تو دوست دارم.
รีแอคคนบอกว่าจะไม่ร้องไห้นะทุกคน โอ้โห น้องอดินนี่ร้องเสียงหลงเลย อันนาก็ไปตามๆอันนานี่ยังงงๆอยู่ว่าคุณหมอจะทำอะไรนะ แต่ว่าอดินอ่ะพอเห็นเข็มทุกคนดิ้นแบบได้จับขาจับแขนไว้เลยเนาะ แล้วก็คุยกันอย่างดีว่าถ้าแบบไปฉีดยาแล้วมันจะได้หายจะได้ไปโรงเรียนเนี่ยน้องก็เลยยอมไป เพราะว่าวันแรกที่พ่อบ้านพาไปหาหมออดินไม่ยอมเบลก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะพาแบบไปฉีดยาจะได้หายไวๆจะได้ไปแบบไปโรงเรียนไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยน้องก็เลยยอม พอไปถึงทุกคนเอ้ยทั้งอดินทั้งอนาตอนแรกบอกดีใจหนูเก่งหนูเก่งพอคราวนี้ไปหาคุณหมอเท่านั้นแหละอนาบอกเลยคุณหมอดื้อมากคุณหมอดื้อมากบ่นจนแบบสุดทางตั้งแต่คลินิกไปถึงบ้านเลยทุกคน กลับมาตอนกลางคืนน้องอนาก็คือตัวร้อนหนักพี่อดินอะดีขึ้นนะทุกคนไม่ตัวร้อนแต่แบบกินยาก็คือโอเค แล้วก็นอนกินข้าวได้ แต่ว่าอนาก็คือเป็นหนักกว่าเพื่อนเลย ไม่มีอาการไออะไรทั้งนั้น แต่ว่าตัวร้อนมาก ยิ่งถ้าตัวร้อนนะเบลก็กลัวว่าน้องจะชักเหมือนตอนที่ว่าอยู่เมืองไทยใช่ไหม เบลก็กลัวมากเบลก็เลยแบบรีบเช็ดตัวให้นู่นนี่นั่นเบลจะจับอันนาอาบน้ำด้วยนะทุกคนแต่ว่าพ่อบ้านบอกว่าอย่าเพิ่งอาบให้ลูกเลยอย่างเงี้ยเบลก็เลยเอาน้ำใส่กะละมังมาเช็ดตัวให้ก่อน พอเช็ดตัวทีไรอานาจะเป็นแบบนี้ทุกทีทุกคนมันหนาวมันหนาวน้ำมันเย็นนู่นนี่นั่น ต้องเอาผ้ามาห่มไปด้วยเช็ดตัวไปด้วยสรุปก็คือไม่ได้เช็ดค่ะเบลกับพ่อบ้านก็คือไม่ได้นอนเลยทุกคนพ่อบ้านอ่ะ วันแรกที่น้องอดินป่วยใช่ไหมพอกลับมาจากไปเที่ยวบ้านเพื่อนอ่ะ ก็คือมันฝนตกเนาะน่าจะไปเดินสวนสาธารณะกันนี่แหละละอองฝนก็เลยโดนหัวโดนอะไรก็เลยจึงจะแบบไม่สบายอดินอ่ะเป็นก่อนเพื่อน กลับมาตั้งแต่ยังไม่ทันกลับมาเลย เป็นไข้ตั้งแต่อยู่บ้านเพื่อนนะก็แบบไปตัวร้อนนู่นนี่นั่นเนาะกินข้าวไม่ได้แล้วแบบกินเข้าไปแล้วก็อ้วกออก ทีนี้พอได้กลับมาบ้านก็ได้เอายาให้กินเนาะตอนเช้าก็ยังไม่ดีขึ้นก็เลยพาไปหาหมอ พาไปหาหมอคุณหมอก็จัดยาให้นู่นนี่นั่นตอนกลางคืนอ่ะพ่อบ้านอ่ะก่อนที่จะพาไปหาหมอก็คือเช็ดตัวกันแบบสุดฤทธิ์มากพ่อบ้านนะเป็นคนเช็ดนะทุกคนเบลไม่ได้ยินเสียงลูกเบลก็คือแบบเหมือนจะเป็นไข้กับลูกเบลก็คือกินยาไปเม็ดนึงแล้วก็นอนหลับยาวเลยไปกับน้องอนา รู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีได้ยินแต่เสียงพ่อบ้านคุยกับน้องอดิน แล้วก็ได้เช็ดตัวกันนู่นนี่นั่นเช็ดอยู่แบบนานมากกว่าไข้จะลงอ่ะ พอน้องอดินตัวเย็นขึ้นปุ๊บทุกคนอนาก็มาเป็นต่อเลยคนนี้ยังเด็กอยู่เนาะยังแบบยังพูดไม่รู้เรื่องอ่ะเป็นถ้าได้เป็นอ่ะก็คือหนักกว่าเพื่อนเลยก็คืองอแงขั้นสุดสุดฤทธิ์เลยนะอดินเนี่ยยังพูดได้นะ น้องอดินยังแบบยังโอเคยังแบบยังพูดได้ว่าเออแบบกินข้าวนะ กินยานะกินยาง่าย แต่อนาเนี่ยต้องบังคับให้กิน ไม่งั้นก็ไม่หายทุกคน มีลูกสองคนยิ่งกว่ามีลูกแฝดนะทุกคนเวลาป่วยมาก็ป่วยพร้อมกันเลย แต่ธรรมดาของเด็กนะทุกคนถ้าคนหนึงเป็นยังไงอีกคนก็ต้องติดอยู่ดี ถึงเราจะพยายามแบบแยกเขาออกจากกันว่าเออไม่ให้กอดกันไม่ให้เล่นกันเงี้ยยังไงก็ติดอยู่ดี เห็นน้องอนาป่วยนะทุกคนลองคิดถึงตอนที่ว่าเราอยู่เมืองไทยใช่ไหมแล้วแบบน้องอนาได้เข้าโรงพยาบาลได้นอนโรงพยาบาลตลอดโอ้ยคิดถึงตอนนั้นทีไรก็แบบสงสารลูกมาคราวนี้ก็เวลาป่วยทีไรอนาก็จะเป็นหนักกว่าเพื่อนทุกทีเป็นไข้หวัดธรรมดาก็ธรรมดานะแต่ว่าตอนเนี้ยที่โรงเรียนก็คือมีแบบไข้หวัดอะไรไม่รู้ทุกคนเขาแบบประกาศเลยนะระวังเด็กๆเนี่ยเป็นเยอะกันมากเลยไปหาหมอมีแต่เด็กๆไปหาหมอทั้งนั้นเลยพอเข้าไปหาคุณหมอนะทุกคนคุณหมอเขาก็ให้ตรวจร่างกายนู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็เขาก็ดูตาดูอะไรด้วยแล้วคือเขาให้เราอ้าปากนะตอนที่ไปตรวจคุณหมอน้องอนาก็ว่านอนสอนง่ายนะทุกคนเวลาให้ตรวจนี้ก็บอกให้อ้าปากก็อานะเขาก็เห็นแบบมันน่าจะมีข้างในมันน่าจะแดงแบบก่ำเลยแหละเขาก็เรียกว่ามีเชื้อไวรัสเขาให้ยาแบบฆ่าเชื้อมาแล้วก็ยาลดไข้ยาลดตัวร้อนถ้ามีไอมีน้ำมูกเขาก็จะให้ยาลงยาลดเขาก็รักษาตามอาการเลยถ้าประเทศอิหร่านนะทุกคนเขาก็จะไม่ค่อยให้นอนโรงพยาบาลเท่าไหร่ถ้ายังไม่ถึงขั้นหนักอันนี้ถ้าเป็นอยู่เมืองไทยนะถ้าเบลไปที่โรงพยาบาลนะเขาก็ให้ admit เลยแหละถ้าเป็นอย่างเงี้ยเขาก็จะให้น้ำเกลือแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นสุดก็เลยยังไม่ได้ไปนอนโรงพยาบาลนะถ้าเป็นประเทศอิหร่านนะทุกคน
นี่ยากตัวขี้หูลี
Okay.
เออเออไม่ทันแล้วโอ้ย
نکو اه اه گازش بگیر، یه دستت به گاز بگیره، یه گاز بگیر، یه گاز بگیر.
เนี่ยนี่ไม่
Okay.
ดี
یه گاز بگیر بابا، یه گازش بگیر.
อ่า
<laughs> جان. آره پاتو بذار تو.
เป็น
تو بذار تو. بس. دیشب می‌گفتی بذار نمیذاشتش، حالا می‌گه من بذارم.
ชิช
Yesterday night.
เออนี่ เป็น
اسم می‌گه water ice. No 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 no.
ไม่อยากเนาะ
گیه. من نمی‌خوای. حالا اینم تو مرو خوب بشه خب
อืม
می‌گه آب بازی آب نه، می‌گه آب نه بودو حمام. الان نه. خوبه بابا؟ خوبی؟ خوبی؟ خوبی. Good. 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 Okay. من hungry؟ سیب زمینی بخوره با سس.
นี่ไข่นี่ของ
آه نیخوای نیخوای.
นี่ไข่
Okay okay okay.
เบลก็ดูลูกจนไม่มีเวลาตัดคลิปอัดคลิปอะไรเลยนะทุกคนก็ขออภัยด้วยเนาะเบลอะเอาคลิปเก่าที่เบลเคยอัดไว้เมื่อวันนั้นอะเบลทำแหนมไก่นะทุกคนที่เบลได้ใบตองมานั่นแหละเบลก็เลยเอามาทำเบลอัดคลิปไว้ด้วยแหละแต่ว่าลูกมาป่วยซะก่อนก็เลยไม่ได้มีคลิปต่อมีคลิปอะไรก็เลยเอาคลิปนี้มาแทนนะทุกคนดูไปก่อนเนาะลูกป่วยทีไรไม่มีเวลาทำอะไรเลยทุกคนไม่มีเวลาว่างเลยไหนกับข้าวลูกเอยอะไรเอยทุกอย่างก็คือต้องการแม่แต่ว่ายังไงเราก็ต้องเอาลูกก่อนเนาะเบลก็เลยเอาคลิปนี้มาให้ทุกคนดูใบตองได้มาตอนแรกว่าจะทำข้าวต้มนะแต่ว่าไม่มีข้าวเหนียวต้องขับรถไปซื้อข้าวเหนียวนู่นนี่นั่นโอ๊ย หลายเรื่องหลายราวกว่าจะได้ไปกว่าพ่อบ้านจะพาไปใบตองคือจะเหี่ยวเบิดละจ้ะ บ่ได้กินดอก เราก็เลยตัดสินใจว่าทำแหนมไก่ดีกว่าเนาะมีแบบเนื้อกงเนื้อไก่เนี่ย เราก็เอาออกไปจากตู้เย็นก็ได้ ก็เลยได้ฤกษ์ได้ยามเอาทำแหนมไก่ใส่ใบตองห่อใบตองแบบนี้ไม่รู้จะทำเป็นไหมทุกคนเบลก็ไม่เคยทำเหมือนกัน เพราะว่าทุกทีที่เบลทำเบลก็จะเอาห่อใส่ถุงพลาสติก แล้วก็ไม่มีหนังยงหนังยางด้วยนะเบลก็จะเอาเชือกนะมารัดให้มันเป็นข้อๆเอาเหมือนแทนแบบหนังยางอะไรอย่างเงี้ย เบลก็ทำไปตามภาษานะทุกคนเนี่ยใบตองเราก็ทำไม่เป็นหรอกเราก็เอารู้แต่ว่าเมื่อก่อนน่ะ เห็นคุณยายบอกว่าเอาถ้าอยากจะให้ใบตองมันนิ่มเราต้องเอาไปแบบไปปิ้งก่อนไป ย่างบนไฟก่อนมันให้มันอ่อนๆอย่างเงี้ยแล้วค่อยเอามาเช็ดออกเช็ดออกแล้วค่อยเอาไปห่ออะไรของแกไม่รู้ ถ้าจะทำห่อข้าวต้มดูสภาพมือเบลแล้วเบลคิดว่าเบลห่อข้าวต้มคงจะไม่ผ่านนะที่จะได้กินข้าวต้มแทนละจ้า <laughs> พูดถึงเรื่องเด็กๆเป็นไข้เนาะทุกคนช่วงนี้มันก็เป็นช่วงเปิดภาคเรียนเนาะเวลาที่เราไปโรงเรียนอะยังไงก็ต้องป่วยอยู่ดี น้องอดินบอกว่ามีเพื่อนคนนึงเขาไม่สบายด้วยเขาแบบไอเขานู่นเขานี่แต่ว่าเขาก็มาโรงเรียนนั่นแหละ เด็กคนนั้นเป็นไข้ก็เลยเป็นตัวแพร่เชื้ออย่างดีลูกเราก็เลยเป็น แล้วคราวนี้คุณครูเขาก็แบบแจ้งมาทางแบบ WhatsApp วงอง WhatsApp นะทุกคนถ้าใครมีคงมีไข้มีองมีไอก็ไม่ต้องมาเลย เมื่อวานเนี่ยคุณครูก็โทรมาตามมาถามอยู่ว่า น้องอดินทำไมไม่มาโรงเรียนเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยบอกว่าอดินน่ะไม่สบายด้วย แล้วก็เพิ่งพาไปฉีดยามาไปหาคุณหมอมา แล้วก็ไอด้วยเดี๋ยวจะหายไอเมื่อไหร่นู่นแหละค่อยจะได้ไปโรงเรียน ก็เลยได้ขาดเรียนไปโดยปริยายเลย ทุกคนก็เสียดายอยู่เวลาที่น้องอดินไปโรงเรียน อดินพวกครูไปโรงเรียนแล้วแบบมีทักษะในการวาดรูป มีทักษะในการอ่านแบบว่าน้องรู้ว่าอันนี้คืออะไรตัวนี้คืออะไรเขียนพยัญชนะของประเทศอิหร่านได้ด้วยนะ แต่เดี๋ยวก็คงหายแต่เนาะทุกคนเพราะว่าไวรัสนี้มันมีมาตลอดถ้าแบบหน้าหนาวมาที่อิหร่านก็เริ่มหนาวแล้วนะเริ่มหิมะจะตกเพราะมีฝนมีนู่นมีนี่ เราไปเจอละอองฝนมันก็มาพร้อมกับเชื้อไวรัสไม่รู้ไวรัสอะไร คุณหมอแนะนำนะทุกคนไวรัสตัวเนี้ยมันชอบอะไรที่มันเย็นๆเขาไม่ให้กินโยเกิร์ตไม่กินนมน่ะ กินนมเย็นๆเขาไม่ให้กินนะถ้าจะกินอ่ะก็ต้องเอาไปต้มให้มันอุ่นๆอุ่นๆก่อนถึงจะกินได้ คุณหมอแนะนำมาแบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวน้องอดินนะมีไอด้วยไอแบบไอหนักมากไอแบบอ้วกออกมาอย่างนี้ก็มี แต่ยังดีที่น้องอนายังไม่ไอทุกคน ยังแบบว่ามีแค่ตัวร้อนแต่อนาน่ะตัวร้อนเบลระแวงมาก ระแวงขั้นสุดเลยว่ากลัวมันจะชัก เพราะเบลไม่เคยบอกพ่อบ้านเลยนะทุกคนว่าน้องอนาชัก ถ้าเบลบอกนะก็คือโดนด่ายับ นางไม่รู้จะงอนเบลไปถึงไหนแน่นอน เบลไม่กล้าบอกกลัวว่าพ่อบ้านจะดุเบลเบลก็เลยแบบแบบเวลาลูกตัวร้อนเนี่ยเบลก็จะจับลูกไปอาบน้ำหรือว่าเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยพ่อบ้านนางบอกไม่เป็นไรแม่โมเป็นบ่ได้จ้าเพราะว่านางไม่รู้กับเบลฉันเป็นค่ะแต่เธอไม่เป็นอยู่ไปก่อน เดี๋ยวลูกตัวร้อนนอนไม่ได้ ถ้าแบบตัวร้อนมา จะนอนไม่ได้เลยจะแบบจะไม่นอนจะหงุดหงิดจะตื่นอยู่ตลอดเวลาจะมีความรู้สึกโมโหนู่นนี่นั่นหลายอย่าง ก็เลยแบบโอ๊ยไม่ได้หรอกต้องพาลูกไปอาบน้ำไม่งั้นมันไม่หาย ก่อนเปียวพาน้องอนาเช็ดตัวนู่นนั่นไม่หายสักทีทุกคนไม่หายเลยตื่นมาวันต่อมาตอนเช้าก็เลยตัวร้อนหนักใช่ไหมเบลก็เลยแบบเออเอาวัดไข้ได้38จับลูกอาบน้ำเลยจ้าก็แบบโคนน้ำใส่ลูกแบบว่าเอาน้ำแบบไม่เย็นมากนะทุกคนแบบเย็นอุณหภูมิห้องอ่ะนั่นแหละเบลก็เช็ดตัวให้แบบเช็ดตัวเช็ดขึ้นเช็ดขึ้นเหมือนที่คุณหมอเขาสอนเรานะนั่นแหละจากนั้นมาน้องอนาก็แบบเริ่มเย็นลงเย็นลงแล้วก็ กินยาที่คุณหมอสั่งเขาให้ยาฆ่าเชื้อถ้ากินยาฆ่าเชื้อหมด7วันน่ะมันก็เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองอันนี้คุณหมอเขาบอกมานะทุกคนโอ้ยการห่อแหนมของเราทำไมมันเป็นอูดรูดอีหลีดอย่างนี้ <laughs> ทุกคนใบตองมันก็มีแบบไม่เสมอกันมีใบเล็กใบใหญ่ใช่ไหมโบก็ห่อตามเท่าที่มีจ้าทำก็ทำไม่เป็นหรอกแต่ว่าที่เวลาที่เราไปซื้อแหนมซื้ออะไรเงี้ยเขาให้นิดเดียวเองนะทุกคนให้แบบแหนม10 บาทแต่ว่าใบตองนี่ป๊าดใบตองมหึมาใบตองแต่เนี่ยเราใช้แค่นี้แล้วก็ห่อเอาแบบเนื้อเน้นๆน่ะถ้าเราห่อเองเราก็เอาเนื้อเน้นๆแต่ถ้าเราไปซื้อ10 บาทได้เอ๊ะเนี่ยได้นิดเดียวได้แบบ2ข้อนิ้วนี่แหละมั้งกินก็ไม่อิ่มจ้ะทำเองเราก็เลยแบบจัดไปเลยจ้าจุกๆเลยเนาะทุกคนเบลเอา ส่วนของน่องไก่หรือว่าสะโพกไก่นะทุกคนเอามาบดแล้วก็มาสับเนี่ยสะโพกไก่หรือว่าน่องไก่มันจะไม่แข็งมากมันจะทำให้แบบนิ่มๆมีมันด้วยนี่แหละเราก็จะห่อให้มันได้แบบนี้ใบตองเบลหมดก่อนเบลก็เลยเอาใส่ถุงไว้แทนแล้วก็เนี่ยเอามาเรียงใส่กล่องเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องประมาณ2วันก็กินได้เลยทุกคนนี่ใครสนใจสั่งสินค้าจากร้านสาวเบลทักเข้ามาได้นะทุกคนกุนเชียงของเราเข้าแล้วมีของพร้อมส่งทักเข้ามากันได้เลยนะจ๊ะกุนเชียงปลาสลิดกุนเชียงแซลมอนกุนเชียงอกไก่ทักเข้ามาได้เลยจ้าผลไม้กวนช็อกโกแลตจากประเทศอิหร่านก็มีของพร้อมส่งสิ้นเดือนตุลานี้ทักมาสั่งจองกันได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เบลด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ